ด้านหน้าเราก็จะเป็นอำเภอกันทรารมย์แล้วนะครับ ไฟเขียวพอดี ทรสองสองหกครับ ก็จะเป็น อำเภอที่อยู่ติดถนนใหญ่นะครับทรสองสองหก เกาะกลางถนนใหญ่มากนะครับ แล้วเขาก็จะตัดต้นไม้สั้นเลยปตท ถ้าตรงไปก็ศรีสะเกษนะครับ เนี่ยกันทรารมย์นะครับ สองข้างทางนี้รถจอดเต็มเลยนะ หรือว่ามันเป็นช่วงเที่ยง มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย ข้าวแกงปักใต้ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย น้ำเกลี้ยงออก ขวา เป็นอำเภอที่คึกคักพอสมควรครับศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ เดี๋ยวเราจะออกซ้ายตรงนี้นะครับ